ถ้าเกิดพูดถึงบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของประเทศจีนนะครับ หลายคนก็คงนึกถึง Tencent ซึ่งเป็นเจ้าตลาดโซเชียลมีเดียแล้วก็เกมออนไลน์นะครับ หรือ Alibaba เจ้าตลาดแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซนะครับ หรือ Baidu เจ้าตลาดบริการ Search Engine นะครับ แต่ในระยะหลังครับมีอยู่บริษัทหนึ่งครับเริ่มแย่งชิงเวลาของผู้บริโภคไปนะครับจากยักษ์ใหญ่เหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆครับนั่นก็คือ ByteDance นั่นเองครับเจ้าของแอปพลิเคชันยอดนิยมอย่าง TikTok ครับซึ่งหลังจาก ByteDance เนี่ยนะครับสร้างป้อมปราการอันแข็งแกร่งในธุรกิจโซเชียลมีเดียได้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่พวกเขาเล็งไว้ต่อไปก็คือการรุกเข้าสู่เทคโนโลยีด้านอื่นครับแม้ว่าอาจจะต้องเปิดศึกกับเจ้าตลาดเดิมก็ตามครับแล้วตอนนี้ครับ ByteDance เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่บ้าง คลิปนี้ผมจอห์น วิญญูครับจะมาเล่าให้คุณฟังครับ ขอขอบคุณเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับจาก longtunman และแอป blockdit ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้าเรื่องของเรานะครับอยากจะเชิญคุณนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนให้กับพวกเรา The Business ผ่านทาง YouTube Membership ครับแค่กดปุ่ม Join นะครับหรือว่าปุ่มสมัครนะครับที่อยู่ด้านล่างคลิปข้างปุ่ม Subscribe ครับเพื่อสนับสนุนเราเป็นแบบรายเดือนนะครับและคุณยังสามารถร่วมสนับสนุนเรานะครับผ่านทางบัญชีที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ย้อนไปนะครับเมื่อปี สองพันสิบหก ครับหรือ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ByteDance ครับเปิดตัวแพลตฟอร์มคลิปวิดีโอสั้นสำหรับคนจีนครับชื่อว่า Douyin ครับหรือในเวอร์ชันสากลที่คนต่างชาติรวมถึงคนไทยเราคุ้นเคยกันนะครับในชื่อ TikTok ครับแนวโน้มที่คนติดตามคอนเทนต์สั้นมากขึ้นนะครับประกอบกับฟีเจอร์ลูกเล่นตกแต่งคลิปที่สำคัญเนี่ยก็คือความโดดเด่นในเรื่องอัลกอริทึมครับที่คัดวิดีโอตามความสนใจของผู้ใช้งานได้ดีมากส่งผลให้ TikTok เนี่ยได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในหลายประเทศนะครับปัจจุบันครับ TikTok เนี่ยมียอดดาวน์โหลดมากกว่า สองพัน ล้านครั้งนะครับและมีผู้ใช้งานประจำหรือ Active User ทั่วโลกสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ล้านบัญชีต่อเดือนครับด้วยเหตุนี้นะครับ ByteDance เนี่ยจึงมีรายได้ค่าโฆษณามหาศาลครับและเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับปี สองพันสิบแปด ครับรายได้ สองจุดสี่ แสนล้านบาทครับปี สองพันสิบเก้า ครับรายได้ ห้าจุดห้า แสนล้านบาทครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับรายได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทครับซึ่งทำให้ ByteDance เนี่ยนะครับเป็นสตาร์ทอัพยูนิคอร์นใหญ่สุดของโลกครับมีมูลค่าประเมินของบริษัทณสิ้นปี สองพันยี่สิบ นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครับหรือคิดเป็นเงินไทยนะครับประมาณ ห้าจุดเก้า ล้านล้านบาทครับจะเห็นได้ว่าบริษัทประสบความสำเร็จในการสร้างฐานผู้ใช้งานหลักพันล้านในเวลาไม่นานนะครับแต่คำถามที่น่าสนใจครับก็คือ ByteDance เนี่ยมีแผนเติบโตต่อไปยังไงครับเนื่องจาก TikTok นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ให้คนมาสร้างสรรค์คลิปหรือรับชมวิดีโอสั้น ByteDance เนี่ยจึงเห็นโอกาสในการทำธุรกิจเกี่ยวกับคอนเทนต์และบริการประเภทต่างๆครับที่ส่งเสริมให้มีการใช้งาน TikTok เพิ่มขึ้นครับซึ่งจุดนี้เนี่ยบริษัทสามารถใช้ประโยชน์จากฐานผู้ใช้งานขนาดใหญ่เพื่อเชื่อมต่อแพลตฟอร์มหรือเสนอบริการใหม่ๆให้แก่ผู้บริโภคได้ในทันทีครับเราลองมาดูตัวอย่างธุรกิจอื่นที่น่าสนใจของ ByteDance นะครับและคู่แข่งของพวกเขาที่ต้องเผชิญหน้าด้วยนะครับธุรกิจเกมออนไลน์คลิปเกมเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ยอดนิยมบน TikTok นะครับและเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างเม็ดเงินมหาศาลเพราะผู้เล่นสมัยนี้เนี่ยพร้อมจ่ายเงินไม่จำกัดนะครับเพื่อซื้อไอเทมพิเศษด้วยเหตุนี้แหละครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ByteDance จึงตัดสินใจทุ่มเงิน หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทครับเข้าซื้อบริษัท Moonton ครับซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกมแนว Multiplayer Online Battle Arena หรือว่า MOBA นั่นเองนะครับรวมทั้งเข้าซื้อบริษัท ซี โฟร์ Games ครับผู้พัฒนาเกมชื่อดังอย่าง Red Alert โอ แอล นะครับและลงทุนในบริษัท Reworld นะครับผู้พัฒนาเกมที่เน้นการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นครับคล้ายกับ Roblox ครับคู่แข่งสำคัญในตลาดนี้นะครับก็คงเป็น Tencent ครับซึ่งเป็นทั้งผู้ให้บริการผู้พัฒนาและลงทุนในเกมดังมากมายนะครับอย่าง Honor of Kings นะครับ League of Legends อาร์ โอ วี และ พับจี ครับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงนะฮะก็ถือเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์หลักบน TikTok ที่ทำให้เกิดคลิปไวรัลและนำไปสู่การสร้าง Challenge ด้านการร้องและการเต้นมากมายครับทำให้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ByteDance เนี่ยได้เปิดให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงที่ชื่อว่า Resso นะครับซึ่งผสมผสานความเป็นโซเชียลเข้าไปโดยสมาชิกเนี่ยสามารถแชร์หรือว่าโพสต์คุยกันเกี่ยวกับเพลงได้นอกจากนั้นเนี่ยบริษัทยังอยู่ระหว่างพัฒนาแพลตฟอร์มโซเชียลนะครับในรูปแบบเสียงคล้ายกับ Clubhouse อีกด้วยนะครับคู่แข่งสำคัญในตลาดนี้ก็คงเป็น Tencent ครับซึ่งมีผู้ใช้งานแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงถึง แปดร้อย ล้านบัญชีนะครับอย่างแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งเพลง JOOX ที่นิยมในไทยก็อยู่ภายใต้การบริหารงานของ Tencent ด้วยครับแอปพลิเคชันแชทนะครับเมื่อมีคลิปไวรัลเกิดขึ้นบน TikTok สิ่งที่ผู้คนมักทำถัดมาเนี่ยก็คือการแชทเรื่องดังกล่าวกับเพื่อน ด้วยเหตุนี้นะครับ ByteDance เนี่ยจึงพัฒนาแอปพลิเคชันแชทที่ชื่อว่า DuoChan ครับและ Flip Chat ขึ้นมานะครับโดยมุ่งเน้นฟีเจอร์แบบวิดีโอแชทนะครับและสามารถตั้งห้องคุยเรื่องน่าสนใจในโลกออนไลน์ได้ คู่แข่งสำคัญในตลาดนี้ในจีนก็ยังคงเป็น Tencent ครับซึ่งเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันแชทชื่อดังอย่าง WeChat ที่มีผู้ใช้งานประจำสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบัญชีต่อเดือนครับซึ่งไม่นานมานี้นะครับเรื่องแอปพลิเคชันแชทเนี่ยกำลังเป็นประเด็นขัดแย้งระหว่างทั้งสองบริษัทด้วยนะครับโดย TikTok เนี่ยได้ยื่นฟ้อง Tencent ครับในกรณีที่จำกัดไม่ให้ผู้ใช้งานดูยินเนี่ยแชร์คอนเทนต์ไปยัง WeChat ครับธุรกิจ e-commerce ครับในปัจจุบันนะครับรูปแบบการซื้อขายสินค้าออนไลน์ที่มาแรงก็คือ Social Commerce ครับที่การรีวิวหรือโฆษณาสินค้าบนโซเชียลมีเดียโดยอินฟลูเอนเซอร์เข้ามามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคครับก็เลยทำให้ ByteDance เนี่ยนะครับเพิ่มฟีเจอร์ในแอปพลิเคชัน TikTok ให้คนที่ชมคลิปเนี่ยสามารถกดปุ่มเชื่อมต่อไปยังแพลตฟอร์ม e-commerce ต่างๆและสั่งสินค้าที่สนใจได้ในทันทีครับ นอกจากนั้นนะครับบริษัทก็ยังได้พัฒนาแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของตัวเองที่ชื่อว่า Shidian ครับนะฮะและ Shinkao นะครับรวมทั้งเปิดให้บริการดูยินเพย์นะครับซึ่งเป็น e-wallet สำหรับชำระเงินค่าสินค้าอีกด้วยครับคู่แข่งสำคัญในตลาดนี้นะครับก็คงเป็น Alibaba ครับเจ้าของแพลตฟอร์ม e-commerce ไม่ว่าจะเป็น Alibaba เถาเป่า Tmall Lazada นะครับรวมไปถึงบริการชำระเงินยอดนิยมอย่าง Alipay ด้วยครับบริการ Search Engine ครับโดยปกติเนี่ยคนเล่น TikTok นะครับมักจะมีการค้นหาวิดีโอที่อยากดูหรือหาคอนเทนต์ตัวอย่างมาใช้สร้างสรรค์คลิป ซึ่ง ByteDance เนี่ยก็พยายามต่อยอดด้วยการพัฒนาระบบ Search Engine ภายในแอปพลิเคชันให้เชื่อมต่อกับเว็บไซต์ทั่วไปนะครับเพื่อความสะดวกในการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆให้หลากหลายมากขึ้นครับคู่แข่งสำคัญในตลาดนี้นะครับก็คงเป็น Baidu ครับซึ่งครองตลาด Search Engine ในประเทศจีนสัดส่วนกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากเรื่องราวนี้นะครับทุกคนคงพอเห็นภาพแล้วนะครับว่า ByteDance เนี่ยมีการขยายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการใช้งาน TikTok ในหลากหลายด้านครับซึ่งก็น่าติดตามต่อนะครับว่าจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นจะทำให้ Ecosystem ของบริษัทแข็งแกร่งขึ้นและแข่งขันกับเจ้าตลาดเดิมอย่าง Tencent Alibaba และ Baidu ได้สูสีมากน้อยเพียงใดครับแต่อย่างไรก็ตามครับในเวลานี้นะครับอาจจะไม่มีบริษัทไหนอยากทำตัวโดดเด่นมากจนเกินไปนะครับเพราะตัวละครสำคัญของเรื่องนี้อย่างรัฐบาลจีนครับกำลังเข้ามากำกับธุรกิจเทคโนโลยีอย่างเข้มงวดนะครับเพื่อไม่ให้บริษัทยักษ์ใหญ่มีอำนาจผูกขาดตลาดครับซึ่งตัวละครสำคัญตัวนี้คงเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่มีใครกล้าท้าชนด้วยเลยนะครับ ขอขอบคุณเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับจากลงทุนแมนและแอป Blockdit ด้วยนะครับและก่อนจากกันครับอยากจะเชิญคุณนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนให้กับพวกเรา The Business ผ่านทาง YouTube Membership ครับแค่กดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครนะครับที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ครับข้างปุ่ม subscribe นะครับจะได้สนับสนุนเราแบบรายเดือนนะครับและคุณยังสามารถสนับสนุนเราผ่านทางบัญชีที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ